ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่สิบสามนะคะ แถวที่สิบสามโซ่สามค่ะ สามพอหนึ่งคอค่ะ สองหลักนะคะ หนึ่ง สองค่ะ โซ่สองค่ะ พอหนึ่งคออีกสองหลักค่ะ ในช่องเดียวกันค่ะ ในช่องเดียวกันสองหลักนะคะ โซ่สามค่ะ สอง สาม ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ช่องถัดไปเราพอหนึ่งคอเก้าหลักค่ะ หนึ่งหลักค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ พอหนึ่งคอในช่องสี่หลักรวบครั้งเดียวค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ รวบค่ะ โซ่สามค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะรวบเก็บช่องนี้นะคะ ควักธรรมดาเลยค่ะ รวบเข้ามาเลยค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ค่ะ ต่อไปพอหนึ่งคอค่ะ ช่องนี้เก้าหลักค่ะ หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าหลักนะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ เราจะเก็บหลักนี้ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปอีกค่ะ แบบนี้นะคะ โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ค่ะต่อไปโซ่สามค่ะ หนึ่งค่ะสองสามค่ะพอหนึ่งคอสี่หลัก รวบครั้งเดียวนะคะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ รวบครั้งเดียวค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่งสองสามค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะเก็บช่องนี้ค่ะควักธรรมดาค่ะ ค่ะ พอหนึ่งคอ พอหนึ่งคอค่ะเก้าหลักในช่องถัดไปค่ะ หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เก็บเก็บช่องถัดไปค่ะควักธรรมดามาเลยค่ะ ค่ะรวบมาเลยนะคะต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะได้แบบนี้นะคะ ค่ะต่อไปโซ่สามค่ะหนึ่งสองสาม พอหนึ่งคอสี่หลักค่ะรวบครั้งเดียวค่ะในช่อง ช่องที่เหลืออยู่หนึ่งช่องเนี่ยค่ะ สาม สี่สี่หลักนะคะรวบค่ะ รวบมาค่ะ โซ่โซ่สามค่ะ โซ่สามควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะตรงนี้นะคะพอหนึ่งคอค่ะ เก้าหลักค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าค่ะ โซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าควักธรรมดาค่ะที่ช่องถัดไปค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ค่ะโซ่สามค่ะหนึ่งสองสามค่ะพอหนึ่งคอค่ะสองหลักค่ะหนึ่ง สองค่ะ โซ่สองค่ะพอหนึ่งคอค่ะสองหลักค่ะในช่องเดียวกันค่ะ ช่องเดียวกันนะคะสองหลักค่ะโซ่สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะต่อไปนะคะโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ต่อไปพอหนึ่งคอในช่องถัดไปนะคะ เก้าหลักค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ค่ะ ควักธรรมดาเชื่อมกับช่องถัดไปเลยนะคะ ค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าค่ะ ค่ะแบบนี้ค่ะ ค่ะต่อไปโซ่สามค่ะหนึ่งสองสามค่ะ พอหนึ่งคอในช่องสี่หลักค่ะ สี่หลักรวบหนึ่งครั้งรวบพร้อมกันหนึ่งครั้งนะคะ สามหลัก สี่หลักค่ะ รวบพร้อมกันค่ะหนึ่งครั้งค่ะโซ่สามค่ะ สามค่ะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะ ต่อไปโซ่ห้าค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะตรงนี้เราจะเก็บนะคะ เก็บค่ะ รวบเลยค่ะหนึ่งครั้งค่ะ ต่อไป พอหนึ่งคอค่ะ เก้าหลักค่ะ ในช่องถัดไปนะคะสองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เก็บช่องนี้ค่ะ ควักธรรมดาเลยค่ะรวบมาเลยค่ะ ช่องนี้นะคะต่อไปโซ่ห้าค่ะสองสามสี่ห้าค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ ค่ะได้แบบนี้ค่ะเราจะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะคะจนครบเยอะจน จนครบรอบที่สิบสามนะคะ ค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ ค่ะวนไปเลยค่ะ